สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการออกแบบ ดอกไม้นะครับ อย่างเป็นดอก ซากุระมี5กลีบนะครับ เราเริ่มจากการวาดรูปวงรีมานะครับจากนั้นก็ย้ายจุดหมุนไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็โยกนิดนึงนะครับ แล้วก็กดบวก จากนั้นผมก็เชื่อมให้เขาเป็นกลีบดอกกลีบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะหมุน5กลีบนะครับเราก็เลื่อนเข้ามาลงข้างล่างจุดหมุนย้ายลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เปิด Arrange นะครับแล้ว Transformation เลือกเป็น Rotate นะครับ เราจะหมุนให้ได้5กลีบเราก็เอา360องศาหารด้วย 5นะครับ72องศาเราก็ได้ตัวกลีบมาแล้วครับ จากนั้นผมก็จะทำการ เชื่อมให้เขาเป็น อันเดียวกันนะครับแต่เราเก็บตัวแบบไว้ก่อนแล้วเราก็เชื่อม จากนั้นผมก็ดูตรงนี้มันจะมีเศษโหนดนะครับเราลบทิ้งไปเพื่อไม่ให้เขามี แล้วเราก็มาวาดตัวที่เป็นเกสรนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ นี่นะครับ Polygon Tool ดึงขึ้นมาก่อนแล้วเราก็กด ตั้งเขาเป็น10แฉกนะครับ เราจะให้1กลีบมี2แฉกนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา จากนั้นผมจับ2ตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็วาง center เราก็จะกลับเข้าสู่ center เราหมุนนิดนึง เพื่อให้ เกสรนี่วิ่งไปทางกลีบนะครับ จากนั้นเราก็ย่อขนาดลง ขยายขนาดขึ้นทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดึงเข้ามากดบวก เราลงเป็นสีแดงนะครับ แล้วผมก็ วาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง จับวาง center ระหว่างวงกลมกับตัวเกสรกลาง พอวาง center เราก็ทำการ ตรงนี้ผมใช้เป็นสีขาว ตัวเกสรนี่ก็ใช้เป็นสีขาว ส่วนตัวนอกนี่เป็นสีแดง เราก็จะได้เก็บ ดอกซากุระนะครับ นำลายออก ทีนี้เราต้องการตัวนี้ไปตัดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตัวกลีบให้เกสรเขาเด่นชัดขึ้น ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้สติกเกอร์ที่เราออกแบบที่ไปตัดสติกเกอร์นะครับ ทีนี้ก็เราก็จะวิ่งสติกเครื่องตัดสติกเกอร์เขาจะวิ่งตามลายใช่ไหมครับ ถ้าเรานำไปตัดเนี่ยเขาก็จะทำให้งานเสียหมดนะครับ เพราะว่ามันจะตัดขาดเราก็ต้องมาทำการเจาะนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นเกสรเนี่ย เดี๋ยวเราจะ แยกออกมาเราจะได้มองเห็นนะครับ ผมใช้ตัว สามเหลี่ยมกับ ตัวกลีบดอกกับเกสรเนี่ย ดึงออกมาก่อน แล้วผมก็ทำการ combine เจาะ เจาะ แล้วผมก็จับตัวนี้ไว้2อัน แล้วก็ combine เจาะ แล้วผมก็เอาเกสรกับตัวกลีบดอกเนี่ยวาง center กัน มันก็จะเข้ามาอยู่ center ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็กดตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ เชื่อมรวมกัน เราก็จะได้ลายเส้นที่ไปนำไปตัดสติกเกอร์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สติกเกอร์สีแดงสีเดียว แล้วตรงนี้ก็เจาะไปเห็นตัวขอบ เรียบร้อยนะครับ ลองทำกันดูครับ